ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจ เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามั่นในสัญญา
หากแผ่นดิน ไม่ฝังกาย จะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลา ต้องพาให้เราจากกัน ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เพราะเรามั่นในสัญญา จะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู้ฟันฝ่า รอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาด้วยหัวใจเพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
สุพลศรีสมบัติครับ ชื่อเล่นส่วนมากก็จะเรียกกับปีนุชนานุช ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะพี่เอ่อ เขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่ตั้งแต่เริ่มปฏิบัติงานมา
เริ่มบรรจุตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์
ค่ะ
ต่อไปได้เป็นพนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดเบา
ที่แรกที่
แต่ว่าหน้าที่ที่ทำส่วนใหญ่หนักทั้งปี
<laughs> ที่ที่แรกที่พี่บรรจุคือที่จังหวัดไหนคะ
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็คืออยู่ทางโล้นชนบทนคร
รพจ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นรปชอ๋อค่ะ
เป็นรพจครับ
จึงกา พี่การทำงานของพี่เนี่ยอ่าพี่ทำงานด้านไหนมั่ง ใช้อะไรในการปฏิบัติงานเช่นยานพาหนะอะไร
ใช่ใช่ ใช่เครื่องชนิดเป็นเครื่องจักรทั้งหมดเลย
เครื่องจักรทั้งหมด
ครับ
พี่อธิบายเวลาพี่ไปทำงานนิดๆหน่อย
นั่นนี่ก็ ทำตั้งแต่เริ่มบางทีก็ไปขุดเลยนะส่วนผสมให้ชาวบ้านมั่ง
ๆค่ะ
ไปซ่อมถนนมั่งไปบุกเบิกสร้างก่อสร้างอะไรก็ไม่รู้ว่าชอต้องบุกเบิกสร้างไหมกันถนนทำไหมแต่ว่าตอนหลังๆนี่ก็ถ้าแต่ซ่อมเนี่ยหมดการสร้างไม่มี
อ่าเล็กสมัยรปชงานที่หนักที่สุดที่ว่าเอ่อมันมันยังเป็นพูดยังไงว่ากันดารอยู่
ครับ ครับ
อะไรก็ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มี พี่ทำยังไงให้งานประสบความสำเร็จณตอนนั้น
นะตอนนั้นบางบางครั้งใช้รถส่วนตัวครับไปทำงาน
ค่ะ ซึ่ง
รถรถล่วงมันมีน้อย
อืม ซึ่งทีไหนที่จำได้ไหมว่าว่ามันมันต้องแบบว่าทุ่มเทสุดๆเลยสมัยนั้นนั้น
ก็ สมัยนั้นอยู่ทานใต้ฐานโพใต้สัมโพตอนนั้นยังมีโคมอยู่
ซึ่งมันเป็นพื้นบ้างไงอธิบาย
ก็ กลางคืนบางทีก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนเลย
ทำไมคะพี่เล่า
แม่พี่ไม่ได้ลอกมันนอนในเปลวอยู่แล้ว
<laughs> จึงตึงพี่ต้องไปทำอะไรในที่นั้น
ในนั้นไปก่อสร้างถนนสายฐานโพใต้สัมโพบุกเบิกเลย
ซึ่งเมื่อก่อนเมื่อก่อนกับสมัยนี้การก่อสร้างมันต่างกันไหมอะ
ต่างกันแล้วเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนเขาทำยังไงอะคะ
เมื่อก่อนก็ใช้เครื่องจักรเหมือนแต่แต่เดี๋ยวนี้มันงานก่อสร้างไม่ค่อยมีมีงานซ่อมก่อสร้างกันเกือบหมดแล้ว
อ๋อ ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมา ตัวเห็นว่าเออเพียนไปบุกไส้ว่าเกิดอุทกภัย พี่รู้สึกยังไงกับไส้นั้น
โอ้
สี่ สี่ศูนย์แปดแปด
ที่ทุ่นแปลกๆมันก็ มีทั้งนุกทั้งทุกข์
ใช่
เพราะบางที่ซ่องถุมมันยังไม่กินข้าวมันหิว นี่ถ้าอยู่บ้านได้กินข้าวเร็วแต่ว่านี่ปันเราต้องให้ ทำให้ชาวบ้านเราก็ได้กินคนเรามันคือ
วันนั้นพี่พี่ พี่เริ่มปฏิบัติงานที่นั่นกี่โมง
ตั้งแต่ไม่ว่าบางทีบอกไม่ถูกว่าพอเขาสั่งไปกลับไปจากสำนักงานแล้วไปถึงเลยไม่ต้องเตรียมไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย
ซึ่งซึ่งได้นอนไหม
ก็ได้กลับมานอนบ้านแต่นั้นประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละ
ห้าทุ่มสี่ทุ่มซึ่งพี่พี่รู้สึกเหนื่อยท้อล้ามากๆในการทำงานแต่ละครั้ง
ก็ ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยนะเพราะเราทำงานให้นุกไปกับงาน
ค่ะ ซึ่งเวลาเวลาพี่ออกไปสนามมันพี่ พี่ใช้แรงบันดาลใจอะไรในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ
ก็พอออกจากบ้านปั๊บเนี่ย ทุกเช้าจะนึกว่าวันนี้เราจะทำให้ดีกว่าเมื่อวาน
ค่ะ ใช้ได้ใช้ได้แต่ซึ่งถ้าถ้าสมมติว่า วันหนึงมันเพียนต้องแบบว่า ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องวันนึงอะน้องนี่ก็คือถ้าว่า ผ่านจากวันนี้แล้วก็คือพี่ต้องกลับไปอยู่บ้านพี่จะรู้สึกว่าพี่คิดถึงที่นี่ไหม อยากจะกลับมาทำงานที่นี่อีกไหมเพราะว่า
ก็ แต่มันมันคิดถึงแล้วเพราะคนเราคนเคยอยู่มันคนรักมันยังมีอะไรเกิดคนเราคนรักแล้วก็ตายไปเลยอะไรอ่ะวนทั้งนี้เราทำงานเราไม่ตายที่เราก็ป่านนี้ทำงานเราก็ใจให้เหมือนแล้วแต่ว่า
รักผูกพัน ค่ะ
เราถึงเวลาเราทำมาได้สมบูรณ์เลยเราอยู่จนปลดเกษียณอายุถือว่า ก้าวเกณฑ์ที่ว่าสมควรแล้ว
ซึ่ง ตั้งแต่พี่ทำงานมานะพี่นะ อ่าประทับใจไส้ในมากที่สุดที่พี่ไปซ่อมไปไปไปบูรณะไปสร้างไปอะไรเนี่ยไส้ในที่สุดที่ อ่าประทับใจนี้ที่คือโหด ลำบากแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนที่ว่าไส้ไหน
มัน มันอยู่ในหัวใจทุกสายเลยบางสายเราไปถึงเมื่อทำเสร็จกะทุกดา บางทีไม่ทันทำเขาได้แล้วเราก็ทำต่างๆเขาด่าไปแล้วทำจนเสร็จเสร็จแล้วก็เขาด่าละพอเล็กไม่ไม่อยากแม่ไม่มาทำเลยรู้ต่างปีพอตำรวจอยากแม่มาทำแท้กูวิ่งใบเกินนะมันด่าต่างขึ้นต่างลงนี่ต้องทำใจ
แต่พี่ก็มีความสุขทุกๆวันที่ว่าได้ออกไป
แล้วมีความสุข แล้วเราเราว่าเราคิดว่าเราหน้าที่เราต้องทำหน้าที่นี้วันเดือดเลย
ก็คือพูดง่ายๆพี่เกิดมาเพื่อทำงานให้ทางหลวงชนบท
คือ มาทำไมเมียกัน
เอาทำไมเมียกัน
เมียอยู่บ้านเมียกระจายเหมือนเรา
เมียก็ใช่
ครับ
พี่พี่ อ่าสุดท้ายแล้วสุอยากให้พี่ฝากข้อคิดดีๆให้กับน้องๆเพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานในในครั้งต่อไป
ครับ ครับ
เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้น้อง
คือว่าน้องๆทุกคนนะนะถ้าแลเห็นคนไหนทำดีเราเยียงได้ยาวอย่างก็ ใช่ไหม
ๆค่ะ
ตั้งใจเขาได้อย่าไว้ใจอะไรก็ได้ตั้งตั้งเกตตัวเองก็คนนี้เราน่าตั้งใจเราตั้งใจได้แต่เราอย่าไว้ใจเขา การทำงานก็เหมือนนะซึ่งคนนี้เอาเลี้ยงดีๆก็ได้อย่าอย่างเขา
ค่ะ
เป็นคนดีกับตัวเองแหละ
ค่ะ ซึ่งคิดว่า